มีของมาอวดครับ อย่างที่เราทราบนะครับ เวลาที่เราทำอาหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานก็ตามนะครับ เครื่องเทศสมุนไพรดีๆเนี่ยเขาช่วยยกระดับให้อาหารคาวหวานของเราเนี่ยมันมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับ แบรนด์ที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คือ McCormick วันนี้เขามีออกสินค้าใหม่ครับ เป็น single pack เป็นแบบซองเดี่ยวอยู่ข้างหน้าพลแล้วนะครับ เจ้าซองเดี่ยวแต่ละซองเนี่ยทุกซองเนี่ยปิดผนึกมาอย่างดีเยี่ยมเรียกว่าล็อกความสดใหม่ของ herb ของ spice ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับที่อยู่ในนั้นไม่มีผสมสารอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับปัญหาเดิมๆที่เราอาจจะเคยเจอว่าเวลาที่เราซื้อเครื่องเทศขวดใหญ่ๆนะครับและใช้ไม่หมดแล้วมันจับตัวกันเป็นก้อนเนื่องจากความชื้นเนี่ยก็จะหมดไปอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวพลอยากจะลองนำตัวอบเชยเนี่ยมาทำขนมสนุกๆดูนะครับเราจะทำชูโรสกันนะครับแต่ชูโรสของพลเนี่ยแทนที่วันนี้เราจะมาบีบให้เป็นแท่งใหญ่ๆเหมือนเดิมนะครับผมจะใช้หัวบีบที่เราเอาไว้ทำเค้กมองบลังนะครับมีลักษณะเป็นเส้นเล็กๆนะครับก็เลยขอตั้งชื่อเมนูว่าชูโรสหัวยุ่งแล้วกันนะครับ แป้งเนี่ยเขาจะจับตัวกันนะครับหน้าตาคล้ายๆมันบดนะครับ เรายกออกจากความร้อนนะครับ ตีต่อเล็กน้อยเดี๋ยวเราจะเอาไข่ใส่ลงไปในตัวแป้งแล้วตีให้เข้ากันนะครับก่อนอื่นก็ตีให้ส่วนผสมหลักของเราเนี่ยคลายความร้อนนิดหนึ่งนะครับเราใส่ไข่ลงไปทีละครึ่งครับ พอเข้ากันแล้วนะครับถึงค่อยใส่อีกครึ่งที่เหลือ เท่านี้เอง แป้งตอนนี้ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าถุงบีบนะครับสิ่งที่จะทำให้แตกต่างก็คือแทนที่เราจะใช้หัวบีบแบบชูโรสทั่วๆไปวันนี้เราจะใช้เป็นหัวบีบแบบนี้ครับที่เราใช้กับเวลาแต่งเค้กมองบลังโดยที่ว่าตัวแป้งเนี่ยเขาค่อนข้างจะหนืดนิดนึงนะครับถุงบีบเนี่ยถ้าเกิดเป็นไปได้ซ้อนไปเลยครับสองชั้นสามชั้น เวลาที่เราใส่ถุงบีบแนะนำนะครับไม่ต้องใส่จนหมดใส่ทีละครึ่งก็ได้เพราะว่าเวลาที่ส่วนผสมมันหนืดเนี่ยครับเวลามันเยอะมากมันจะบีบยากนะครับแต่ถ้าเผื่อส่วนผสมไม่เยอะเนี่ยอุ้มมือเราจะช่วยแบบบังคับควบคุมได้ดีกว่านะครับ ตั้งน้ำมันนะครับเราจะใช้น้ำมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองศาครับเดี๋ยวอุณหภูมิได้ละเราก็ค่อยๆบีบลงไปนะครับให้เป็นแพรกระจายทั่วกระทะเลยแล้วก็ทอดจนสุกดีครับในระหว่างที่เรารอน้ำมันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาใช้นี่นะครับ McCormick เป็น stick pack นะครับอันนี้จำนวนของเขาก็อยู่ที่สามกรัมนะครับวันนี้เราใช้น้ำตาลอยู่ที่ประมาณร้อยกรัมนะฮะก็ผสมกันได้เลยครับเนี่ยครับข้อดีก็คือว่า แพ็คมาอย่างดีจริงๆนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นเครื่องเทศล้วนๆไม่มีผสมอะไรเลยนะครับอ่ะเราใส่อบเชยลงไปนะครับ แค่ซองเดียวสามกรัม หอมมากทีเดียวครับ ตัวแป้งนะครับ เวลาที่ฟองน้ำมันน้อยลงเนี่ยแปลว่าเขาจะมีความกรอบเพิ่มมากขึ้นนะครับ กลับด้านให้สีสวยทั้งสองด้านครับผม หอมด้วยกลิ่นซินนามอนนะครับ ง่ายๆ เสิร์ฟกับผลไม้ หรือจะไอศครีม หรือจะวิปครีม เท่านั้นก็อร่อยแล้วนะครับ สำหรับตอนนี้พลใช้ซินนามอนนะครับ สำหรับเจ้า single pack เนี่ยครับ ตอนนี้ก็มีทั้งหมด หก รายการด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริกไทยขาว พริกไทยดำ ซินนามอน ปาปริก้า ออริกาโน รวมถึง turmeric หรือว่าขมิ้นด้วยนะครับ ก็เลือกใช้แบบที่เราชอบแล้วกันครับต้องบอกว่าสะดวกมากครับ ขนาดกำลังพอดีใช้งานง่ายครับ จะใช้หมักใช้ปรุงรสหรือทำอาหารเมนูอะไรนะครับ แค่ฉีกนะครับ ก็ได้รสชาติที่สดใหม่แล้วครับ ลองหามาใช้กันดูนะครับ